สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่จอยพาลูกเที่ยวพาลูกคิดนะคะ วันนี้แม่จอยมารีวิวนี้เลยค่ะ กับปืนฉีดน้ำนะคะ
แม่ แม่ไปเอา
ปืนฉีดน้ำสิบบาทจะสนุกขนาดไหน อุปกรณ์มีแค่นี้เองค่ะ มีแค่ตัวนี้กับตัวนี้
อันนี้
แล้วก็เอานี้ใส่น้ำ อ่า
น้ำ
ใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำเสร็จปุ๊บ เราก็ จัดประกอบเข้าไปเหมือนเดิมเลยค่ะ
อย่างนี้แล้วก็
โทริประกอบได้ยัง โทริประกอบได้ยัง
แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปอย่างนี้
อ๋อ ใช่ อ่ะหมุนหมุนด้วยหมุนหมุน
เดี๋ยวหนูจะหน่วยจะใส่น้ำเข้าไป
โอเค เดี๋ยวดูโทริประกอบนะ ใส่น้ำเข้าไป
นี
อ่า
่ แล้วก็ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้แล้วก็
แล้วทำไงอีก
แล้วก็แล้วก็ฉีดได้เลย อย่างนี้
อ๋อเล่นแบบนี้ก็ได้นะคะ ฉีดน้ำได้เลยค่ะ
อืม
นี่แบบนี้ โอเค
นี่แม่
ใช่ อีกวิธีหนึ่งก็คือเราก็เอาน้ำใส่ประกอบ
นี่ ฮะ ก็ปิดฝา
อ่า
แล้วมันก็จะต่อไม่จำเป็นต้องยกไป
อ่า โอเค
ไม่จำเป็นต้องยกอย่างนี้นะ
ใช่
ไม่จำเป็นต้องยกอย่างนี้ก็ได้ เพราะถ้าตรงนี้มันต่อสายเอาไว้ตอนตอนกดอ่ะมันกดกดก็คือกดตรงนี้เลย
อืม อ๋อ ก็คือเราใช้นิ้วตรงนี้แล้วก็กดพิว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 แล้วปืนก็จะออกแบบนี้ใช่ไหม
นี่ กด ฟิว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  ไม่ไม่เจ็บหรอกนะ
ไม่เจ็บ อืม
เออมันมันแดนมีแค่น้ำอย่างเงี้ยเห็นไหม ไม่เจ็บ
อืม
มันยังไม่เจ็บมันแค่นี้ก็ยังไม่เจ็บเพราะมันเป็นน้ำมันไม่ใช่
เป็นน้ำ
ห้ามกินนะน้ำแบบนี้
ห้ามกินเนอะน้ำในสระห้ามกินเนอะวิธีการแค่นี้เองโทริว่าสิบบาทโอเคไหม
ใช่ โอเค
โอเคเนอะเก็บตังค์สิบบาทแล้วไปซื้ออันนี้มาเล่นกันในน้ำกับแม่ก็สนุกแล้วใช่ป่ะ
อืมอืม อืม แต่ที่ที่แฟนนั้นนั้นเธอโคลีมันแค่ไอเดไม่ไม่ถึงกี่ทีนะ
อ๋อโอเค
มันแค่มันหา
เดี๋ยวเรามาตามชมกันคลิปต่อไปนะคะ
อืม
ว่าเราจะมารีวิวของเล่นอะไรกันดีฟิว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 
ฟิวฟิว